ขอแสงมืดสักสองตัวแล้วกัน ขอแสงมืดสองตัว อุ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbig Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena นั่นเองนะฮะ โดยในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเราทำตามสัญญานะครับ ที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราได้มอนใหม่ เราจะต้องทำการสั่งสอนเกมนะครับผมแพ็คใหญ่สุดจัดเต็ม scroll ครบรอบ สิบ ปีนะฮะ แบบเบิ่มๆ ถ้ามันได้แสงมืดตัวที่ผมยังไม่เคยมี เดี๋ยวเติมให้ เดี๋ยวเหมาให้ทำใจไม่ทันหรือเปล่าอุ้ยอีหมวย โอ้โห แล้วดันนิวด้วย ก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเต็มๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบเค นะครับ แต่ว่าช้าก่อนทุกคน ถ้าเราเติมกับ Powerpay เนี่ยเราสามารถได้ในราคาจาก ยี่สิบเค เนี่ยเหลือประมาณ สิบเจ็ดเค กว่าๆนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าลดมาประมาณ สองสามพัน เลยเนาะ ถ้าใครคิดจะเติมเงินยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบ ถ้าคิดไม่ออกฝาก ohbig ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาวันนี้เราจะต้องมาอัดเปิดแล้วครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้แพ็คใหม่เนี่ยกำลังจะออกแล้วทุกคน ไอ้แพ็คใหม่เนี่ยยังไม่ได้เติมเลย ไอ้แพ็คเก่าก็ยังไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรารีบมาเปิดแพ็คเก่าก่อนเนอะ แพ็คออกรัวๆนะครับ Summoner War หาเงินไม่ทันแล้วจ้ะพี่จ๋า <laughs> แต่ว่าเปิด scroll ช่วงนี้มันคุ้มนะครับ เพราะว่ามันมี rate up เนอะ scroll ที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้เนี่ยจะมี scroll ที่ระลึกครบรอบ สิบ ปีนะครับ เก้าสิบสี่ ใบ scroll ข้ามธาตุ สิบสาม ใบนะครับ แล้วก็ scroll Legendary หนึ่ง ใบ แล้วโอ้ยแสงมืดทุกคน ยี่สิบแปด ใบ แล้วตอนนี้มันมี rate up ด้วย ผม rate up น้องล่มแสงจินมืด โอนิมูชาแสง แล้วก็สลัดมืดเอาไว้นะฮะ ยี่สิบแปด ใบเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักผ่าสองผ่านะครับ ก็ขอให้มันเข้า rate up ซะหน่อยแล้วกันเนอะส่วน scroll ส้มเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้เปิดใน stream แล้วกัน หรือว่าสักนิดสักหน่อยในคลิปเอาสักห้าดาวสักตัวหนึ่งมา <laughs> อุ้ยโอ้ยมาเร็วซะด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวเราเปิดอีกสักยี่สิบใบแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าสู่อาหารจานหลักของเราเลยดีกว่า เดี๋ยว summon ต้นไม้โบราณก่อน เห็นมีคนเอาสูตรนี้ไปใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าได้ห้าดาวแสงมืดกันก็ยินดีด้วยนะครับเปี้ยเปี้ยเข้าให้ เริ่มจาก scroll Legendary ใบหนึ่งแล้วกันนะครับ อุ้ย ยังไงสิ อุ้ยไม่ ไม่เป็นไรนานะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่ไหนล่ะ แม่ง rate up ไม่ได้ rate up นานะเอาไว้นะครับ <laughs> นี่ไอตัวที่ rate up สามตัวนี้ โอเค ไอ scroll ข้ามธาตุนี่คือมันรวมทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ รวมล่มแสงกับจินมืดด้วยเนาะ ไม่รอช้า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ กระตุกนิดนึง ไม่น่า ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยโลโบธาตุน้ำนะฮะ อุ๊ย เมื่อกี้มันได้ห้าดาวไปแล้วใช่ไหมนี่เราต้องทำการผ่าเพิ่ม โป๊ะ โป๊ะ ไปครับ กระตุกนิดนึงแต่ว่าไม่แรงมาก โอ้โหแม่งเอ้ยดูดซ่วม รู้ได้ไงว่าซ่วมที่เกาะกำลังจะตันนะ <laughs> สิบเอ็ดใบ ขอแสงมืดสักสองตัวแล้วกัน ขอแสงมืดสองตัว อุ้ย โอ้แม่งเอ้ยธาตุไฟ นึกว่าธาตุมืดโอ้ตาบอดสีชั่วขนาดเมื่อกี้บาก้า <laughs> มาไปต่อไปต่อ อุ้ย โอ้แต่กระตุกเบาอีกแล้วดิ โอเคอันดีน อุ้ยโอ้แต่มันกระตุกแบบนี้ตลอดเลย โอเคคีตะ โอ้โหอันนี้อย่างพิ้วทุกคนอันนี้คือแบบไม่กระตุกเลยแม้แต่น้อยโอ้โหไพ่น้ำ อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ โอเคแจ็คโอแลนเทิร์น โอ้ยเอาหน่อยหกใบแล้วไอ้สกอร์ข้ามท่านี้แม่งแพงเหมือนกันนะทุกคนทำไปเล่นไปไม่ใช่ถูกๆนะคอรับ โอ้โห อย่างพิ้ว โอ้โหแมวอ้วงโดเรมอนเฮ้ยจะเป็นลมเหลือห้าใบแล้ว โอ้โหยังพิ้วอีกแล้วว่ากระตุกหน่อยครับ ลูกพี่อันนี้เดี๋ยวเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้อัพฮอลัสแสงนะฮะ โอ้โหไม่กระตุกอีกแล้วว่า โอ้โห กาโกยสามครับ โลโบ สอง กระตุกนิดนึงแต่ผมว่าไม่ใช่ห้าดาวหรอก กระตุกทำไมใบเดียวแล้วว่าทุกคนไม่เงย จบแล้ว มันจบแล้วครับนาย โหเสียดายสกอร์ข้ามธาตุว่ะสิบสามใบ <sighs> มาเดี๋ยวเปิดสี่ใบทิ้งไปก่อนนะครับ แต่เปิดทิ้งนี้ก็หวังนะ สาม เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ดโอเค เราเปิดทีละสิบครั้งได้เก้ารอบนะครับขอมอนใหม่ๆมาเล่นหน่อยแล้วกันนะครับคอมทูอัดได้โปรดละ สองหมื่น เลยนะสาม สอง หนึ่งไปครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเปิดท้ายด้วยตะกรวดแสงอีกแล้ว โอ้โหสามสิบดาวโอเค <laughs> เลือดเย็นจริงๆ ยังไม่ผ่าอีกหรือ โอ้โหทุกคนทุกคนทุกคนหกสิบดาวแล้วครับ เอาดีๆ โอ้โหไม่กระตุก อีหมวย ขอผ่าบ่อยๆ โอ้โหต้องทำยังไงวะเนี่ยหรือว่าเราลืมผ่าต้นไม้วะทุกคนเปียะเปียะขอร้องละ สี่ดาวแสงมืดห้าดาวแสงมืดไป โอ้ มันไม่ค่อยผ่าเลยเนาะ ปัญหามันคือมันไม่ค่อยผ่าด้วยแหละ อีกแล้วทุกคนมันไม่ผ่าอีกแล้วว่าอะไรวะเนี่ยสกอร์นี้แม่งโคตรแพงเลยนะทุกคนแพงแบบแพงมาก ไม่ใช่แพงธรรมดานะแพงโคตรๆ ผ่าหน่อยไหม โอ้โหแสงมืดมันมาได้แต่มันไม่ผ่าไง อื้อหือ ตึงจัด ทุกคนดูดิทำไมผมแม่งซวยอย่างงี้วะ <laughs> โอ้ยแล้วมาเกลือตรงสกอร์ครบรอบสิบปีด้วยนะถามจริง นี่ไม่ผ่ากันติดติดกันมาสี่สิบใบแล้วอะ แล้วมาซวยแบบโซนนี้ด้วยนะ โอ้โห ห้าสิบใบไม่ผ่าเลยสักผ่าเดียว <laughs> โอ้ยสกอร์แม่งแพงนะเว้ย สองหมื่น บาทฮัลโหล ขอหน่อยขอให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างจะได้มีกำลังใจเติมหน่อยนะคอมนูอาร์บางทีมึงก็โหดเกิน <laughs> เออ เหนื่อยแล้วนะ ขอห้าดาวหน่อย คนที่ได้ก็ได้จังเลยได้รัวๆได้ไม่พักไอคนที่ไม่ได้เนี่ยโอ้โห กว่าจะมาแต่ละตัวหมดเป็นหมื่นเป็นแสน ขอร้องละ ให้ได้ลุ้นบ้างพาหน่อย แม่มดจอมคาถา หนึ่งผ่ายังยากเลยตอนเนี้ย ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ผมมันไม่ผ่าเลยทุกคน ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วอะ ปรมาจารย์หมัดเมาสิบแปด สิบเจ็ดแล้วครับ สิบหก ก็ยังไม่ผ่า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยี่สิบแปดใบเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักผ่าสองผ่านะครับ โอ้ <laughs> ทุกคนมีใครซวยกว่านี้ไหมถามหน่อยเอาตรงๆมีใครซวยกว่านี้ไหมมีใครให้แบบมีนึกนึกใครแบบซวยกว่านี้ออกไหมเหนื่อยแล้วอะเอาจริงนะบางทีแม่งก็ท้อว่ะโอ้โหไม่ได้สักผ่าเลยโคตรน่าเกลียดทุกคนน่าเกลียดแบบน่าเกลียดจัดอะเอาจริง จังหวะนี้ผมต้องเป็นนักลงทุนแล้ววะหัวร้อนไม่ไหวแล้วอะเอาจริง <laughs> เลททุเรศเกินไปแล้ว แล้วคือประเด็นคือไอ้สกอร์นี่แม่งไม่ผ่าด้วยนะสกอร์ครบรอบสิบปีแม่งไม่ผ่าเลย สักผ่านะให้ได้ลุ้นหน่อย สิบสอง ทำไมมันผ่ายากขนาดนี้วะสิบใบ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ โอนิมูชะ เอาจริงปะไม่ได้รู้สึกดีใจเลยแม้แต่น้อยทุกคนใช้คำว่าแม้แต่น้อยเลยนะ <laughs> มันเลยจุดไอ้นี้ไปแล้วมันเลยจุดแบบจังหวะนี้ต้องเป็นแบบเป็นสลัดมืดแต่ยังพอได้นะแต่โอนิมูชะนี่แม่งไม่ไม่ได้แล้วอะ ขอหน่อย สอง ไอตัวนี้ผมมีร่างแบบคุกกี้แล้วนะครับไอตัวเนี้ยมาใบสุดท้าย หนึ่ง อ่าเรียบร้อยครับ สองหมื่น บาทได้โอนิมูชาแสงตัวเดียว อีกสักหน่อยไหมแรงเหลือตัวอะไรแรกได้บ้างเหลืออีกสามตัว มาเจ็บปวดวะ <laughs> หกใบขอสักผ่าหนึ่งแล้วกันนะครับ ห้า สี่แล้ว สามแล้ว <laughs> สอง เรียบร้อยครับผม <sighs> เหลือแกล่อตัวเดียว ลงทุนสุดทุกคน เป็นนักลงทุนอย่างแท้จริงตอนนี้มันมีเรียกได้ว่าหลากหลายอารมณ์นะครับอยู่ข้างในทั้งหัวร้อนทั้งผิดหวังทั้งเศร้าทั้งเสียดายสู้ๆโอบิ๊กไม่เป็นไรเงินหาใหม่ได้ <laughs> โอ้โห มนุษย์กิ้งก่า โอ้โหแม่งเอ้ยเรียบร้อยครับ ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริงว่ะ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
โอเคครับก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็หมดกำลังใจเติมเลยเอาจริงนะหูลางซวยแม่งมาตั้งแต่ตรงไอ้สกอร์ครบรอบสิบปีแล้วอะมอนใหม่ที่เราได้มามีแค่ตัวเดียวนะครับก็คือโอนิมูชาแสงซึ่งเอาจริงนะมันไม่ได้ดีใจแล้วอะลองพิมพ์มาแล้วกันนะทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนดีใจไหมโอนิมูชาแสงมาตัวนึง <laughs> กับสิ่งที่สูญเสียไปโอ้ยผมแบบไม่ไหวแล้วแล้วเมื่อกี้คือเราใช้ห้าดาวในคลังของเราเนี่ยแลกสกอร์แสงมืดไปหมดเลยนะแสงมืดที่เราเปิดไปในไลฟ์นี้ก็คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ใบอะโอเคก็ใครจะเปิดสกอร์ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนใครที่เกลือเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังมี ohbig เป็นเพื่อนนะครับเนอะอย่างน้อยๆพวกนายก็ไม่ได้เกลือเพียงเดียวได้ก็เดี๋ยวค่อยเติมสั่งสอนเกมใหม่ stream นี้ไลฟ์นี้คลิปนี้ก็งิด ท้อแท้ว่ะ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ ohbig ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแม่งไม่ไหวจริงว่ะโอเคไปละทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ขอไป healing จิตใจตัวเองก่อนแล้วกันนะครับไปละบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับ